ก็ จะมาเล่าเรื่องหลวงปู่ทวดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่ง ทุกท่านนั้น ที่ แสวงหาหรือว่าเช่าหาบูชาหลวงปู่ทวดกันก็ ต่างที่ว่าหนึ่ง ความคิดที่ว่า พระทุกวันนี้ ทำอย่างไรถึงจะรู้ความจริงและ จะมีใครเอามาเปิดเผยสิ่งที่ เป็นความจริงให้ทุกท่านนั้นได้ดูกัน และสิ่งนี้ที่ผมเอามาให้ดูนั้นคือให้ทุกท่านนั้นได้รู้สึกว่าพระนั้นทำไมถึง ดูยากและเล่นยากกับหลวงปู่ทวดว่าของแท้ กับของปลอม นะครับ องค์นี้ผมก็จะมาอธิบายเหตุผลให้ฟังว่า พระองค์นี้ ที่ท่านกำลังเห็นนั้นซึ่งว่า ทุกอย่างนั้นท่านนั้น จะตีว่าเป็นพระแท้ นะครับซึ่งพระองค์นี้ คือ การปลอมพระขึ้นมานั้นคือหนึ่งผมจะชี้ให้ดูก่อนนะครับว่า ทำไมถึงปลอมมาได้แนบเนียนและ มีความเก่านะครับ ความเก่าอย่างนี้ทุกท่านจะพิสูจน์ได้อย่างไรคือหนึ่ง นะครับ คราบดินคราบว่าน ครับ สังเกตดูนะครับคราบดินคราบว่านนะครับ แล้วก็ พระพิมพ์หลวงปู่ทวดนะครับ ซึ่งเขาทำขึ้นมาเป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ ครับพระพิมพ์ใหญ่ ก็เรียกว่าหัวขีดนะครับ นี่ครับตรงนี้แต่ขีดนั้นจะเล็กมาก นะครับหัวขีดครับ นะครับ แล้วก็มีเนื้อเกินนะครับเนื้อเกิน ด้านบน นะครับด้านบนจะมีเนื้อเกินนะครับนี้จะมีขีดอยู่ข้างนี้ ซึ่งการทำ พระปลอมขึ้นมาคือจะให้ทุกท่านนั้น หลงทางหรือการเล่นพระนั้นจะท้าทายอย่างมากนั้น ทุกอย่างนั้นความที่พระองค์นี้ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ การ เจาะรูของพระ ที่ยกขึ้นมาจากบล็อก ครับ ก็ ถ้าทุกท่านนั้นอยากจะรู้ความจริงผมจะบอกเลยว่า หนึ่ง ทุกอย่างนั้น ท่านต้องมาดูที่ใบหน้าของพระก่อนนะครับถึงพระองค์นี้จะผิดพิมพ์ก็จริงแต่ผมจะสอนวิธีในการดูพระ แท้นะครับก็ อย่างไรก็เอาพระองค์นี้มาขัดกับยางลบดู ตรงใบหน้าของพระองค์นี้นะครับ ผมวางแล้วผมจะขัดให้ดูนะครับ ขัดเลยครับ จะได้เห็นเม็ดข้าวนะครับแล้วก็ จะได้เห็น เนื้อในของพระที่แท้จริง ถ้าเห็นเม็ดข้าวนั้น ทุกท่านนั้นจะได้พิจารณาได้อีกขั้นตอนหนึ่งนะครับ ครับขัดเสร็จแล้ว ตรงนี้ ครับ ทีนี้ก็ จะขยายให้ดูนะครับ ครับ เม็ดข้าวไม่มีเลยนะครับเห็นไหมครับ เม็ดข้าวไม่มีอ้าวทีนี้ทุกท่านจะพิสูจน์ได้อย่างไรอีกนะครับคืออยากรู้ว่าหลักฐานคือการดูหลวงปู่ทวดนั้นก็ต้อง เข้าใจในหลักการดูนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งแรกแล้วขัดดูด้านหน้าไม่มีเม็ดข้าวนะครับต่อไปก็มาขัดดูด้านหลังนี่ เล่ กินเซียวหรือเพชรหน้าตั้งก่อนนะครับ เดี๋ยวผมวางก่อนนะครับ องค์นี้ผมก็จะขัดให้ดู กันเลยนะครับ จะได้รู้ความจริงนะครับ ทุกท่านนั้นจะได้มีความรู้แล้วก็จะได้รู้ว่า แร่กินเซียวนั้น ก็ต้องขัดดูนะครับ จะได้เห็นเนื้อด้านในด้วยนะครับของหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ก็ขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ ด้านหลังนะครับ ครับ เล่กินเซียว นะครับ เล่ก็ยังไม่มีนะครับเล่ ครับ ครับ นะครับ นะครับ อย่างนี้ถือว่า ไม่ใช่ หลวงปู่ทวดที่แท้จริงที่ท่านวัดช้างให้นะครับก็ เอาพระที่ ท่านทันหลวงปู่ทวดมาดูกันนะครับหัวขีดลายจุดนะครับ นี่คือ พระ ทันหลวงปู่ทวดอ่าทีนี้ผมก็จะขัดให้ดูนะครับด้านหน้านี่ก็หัวขีดลายจุดนะครับ ขีดจะใหญ่นะครับขีดบน นะครับ ตรงนี้ขีดจะเล็ก นี่คือจุดนะครับเห็นไหมครับหัวขีดลายจุดทีนี้ก็มาพิจารณาที่ว่าหนึ่งขัดที่ใบหน้านะครับเหมือนที่องค์ที่ผมขัดให้ดูนะครับ แต่องค์นี้ผมจะขัดให้เห็นว่ามีเม็ดข้าวหรือเปล่านะครับซึ่งจะพิจารณาได้ง่าย ครับในเนื้อหาของหลวงปู่ทวดจริงๆนะครับ ทุกท่านจะ ได้ของดีกันนะครับ แล้วก็จะได้รู้ความจริงว่าก่อนจะเช่าหาบูชาหลวงปู่ทวดนั้น คือหนึ่งต้องรู้หลักความเป็นจริงนะครับ นี่ ตรงผมขัดใบหน้าแล้วผมจะให้ดูเม็ดข้าวตอนแรกไม่มีเม็ดข้าวเลยนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดสีขาว ครับ เม็ดสีขาวเห็นไหมครับขัดปุ๊บขึ้นเลยเม็ดสีขาวอ้าว ทีนี้ทุกท่านจะพิจารณาได้อย่างไรอีก ทีท่านก็เห็นไข่นะครับที่ติดอยู่นะครับแล้วก็จะมาพิจารณาได้อย่างไรอีกที่ทุกท่านจะรู้ความจริงว่าหลวงปู่ทวดนั้นเล่กินเซียวหรือเพชรหน้าตั้งนั้น จะมองเห็นอย่างไรนี้ก็ เห็นนิดหน่อยนะครับเล่ก็จะขัดอีกนะครับ ทุกอย่างต้องขัดครับ เพราะว่าบางท่านนั้นเล่นหลวงปู่ทวดก็ยังไม่ได้เข้าใจอะไรได้นะครับว่าหลวงปู่ทวดนั้น ทุกอย่างต้องมี ที่ว่าเล่กินเซียวอยู่ด้านหลังหรือเพชรหน้าตั้งนั้น จะได้พิจารณาได้เนื้อหาได้ง่ายนะครับอย่างชัดเจน ต่อไปเช่าหาบูชาหลวงปู่ทวดก็ เสียสละเวลาขัดหน่อยนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ครับ ขัดออกมาเห็นไหมครับว่าเล่กินเซียวนั้น จะเห็นอย่างชัดเจนเลยครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ โอ้ชัดมาก อ้าวทีนี้ก็จะเข้ากล้องให้ดู จะเห็นทั้ง เม็ดมวลสารที่ผสมลงไปนะครับ นี่นะครับ ครับ เม็ดสีขาวครับ ครับ โอ้โห นี่คือหลักการเป็นจริงนะครับที่ ผมทำคลิปนี้มาให้ดูตอนแรกนั้นเล่นั้นไม่เห็นถ้าขัดอย่างนี้จะเห็นชัดเจนก็ด้านหน้านะครับ นะครับด้านหน้า ครับ ด้านหน้าขัดออกมาก็เห็นเม็ดข้าวนะครับมวลสารของ หลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนั่นคือเอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับหัวขีดลายจุดซึ่งเป็นพระที่ราคาแพงนะครับ